สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูธัญรัตน์เทียนเต้งนะคะ หรือว่าคุณครูพี่เล็กคนเดิมค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบเก้า การแต่งประโยคค่ะ การแต่งประโยคนะคะ มาดูตัวชี้วัดกันเลยค่ะ อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆได้ เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคสั้นๆ ประโยคง่ายๆได้ มีมารยาทในการเขียน เรียบเรียงคำเป็นประโยคง่ายๆได้ค่ะ มาดูการแต่งประโยคกันเลยค่ะ การแต่งประโยคนะคะ เรามาเริ่มกันที่นักเรียนฟังข้อความต่อไปนี้พร้อมกันค่ะ เพื่อสังเกตคำ กลุ่มคำ และประโยคค่ะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูคำที่หนึ่งนะคะ กิน กินนะคะก็คือคำ ส่วนกินข้าวคือกลุ่มคำ ฉันกินข้าวคืออะไรคะนักเรียน คือประโยคนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ใครกินอะไรช่วยบอกที พี่กินขนม พี่กินอะไรคะ กินขนมนั่นเองค่ะ ผมกินลูกชิ้น ผมกำลังกินลูกชิ้นค่ะ ปิ่นกินลำไย คำตอบก็คือลำไย ชัยกินบะหมี่ นั่นก็คือบะหมี่นั่นเองค่ะ โดยทั้งสี่ทั้งสี่นะคะ ก็จะเป็นประโยคหมดเลยนะคะ เพราะว่ามีใครทำอะไรนั่นเองค่ะ จากข้อความนักเรียนช่วยกันสังเกตสังเกตคำทีละกรอบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จะมีด้วยกันสามกรอบนะคะ กรอบที่หนึ่งก็คือคำว่าน้อง กรอบที่สองดื่มนม กรอบที่สามน้องดื่มนมค่ะ กรอบที่หนึ่งมีคำว่านมคำเดียวเราก็จะไม่รู้ว่าน้องทำอะไร กรอบที่สองมีคำว่าดื่มนม ก็จะไม่รู้ไม่ทราบว่าใครเป็นคนดื่มนมนะคะ กรอบที่สามน้องดื่มนม กรอบที่สามก็จะบอกได้ว่าน้องทำอะไร น้องก็คือดื่มนมนั่นเอง ข้อความต่างๆที่จะบอกให้รู้ว่าใครทำอะไร นั่นเรียกว่าเป็นประโยคนั่นเองค่ะ ความรู้เรื่องการแต่งประโยคนะคะ การนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะ มาเรียงต่อกัน แล้วตอบได้ว่าใครทำอะไร แสดงให้รู้ว่าข้อความนั้นเป็นประโยค เพราะมีผู้กระทำและอาการที่กระทำค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่นรูปภาพที่หนึ่งค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าใครกำลังทำอะไรอยู่คะ น้องทำอะไรคะ นอนเปล ต่อมารูปที่สองค่ะ ใครกำลังทำอะไรเอ่ย ฉัน เลี้ยงน้อง ถูกต้องค่ะ หรือว่าถ้านักเรียนเขียนเอง นักเรียนอาจจะเขียนเป็นพี่เลี้ยงน้อง ก็ได้นะคะ เพราะว่าให้ทราบว่าใครทำอะไร เวลาคุณครูพี่เล็กให้รูปภาพไป นักเรียนสามารถเขียนเป็นพี่ เป็นฉันก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ มาดูรูปภาพที่สามกันค่ะ รูปภาพที่สามใครเอ่ย คุณพ่อทำอะไรคะ คุณพ่ออ่านนิทาน จะสังเกตดูดีๆนะคะว่าเหมือนคุณพ่อกำลังอ่านนิทานกล่อมให้เด็กผู้ชายนอนอยู่ใช่ไหมคะ ต่อมาในรูปที่สี่ค่ะ ใครคะ พี่หรือฉันก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ครูพี่เล็กยกตัวอย่างคำว่าพี่มานะคะ พี่ทำอะไรเอ่ย พี่กวาดบ้านนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียน มาสังเกตคำในตาราง เรียงให้ถูกที่ก็จะเป็นประโยคค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เห็นตารางแล้วใช่ไหมคะ ตารางจะมีสี่ช่องด้วยกันนะคะ ก็จะมีคำ คำขยาย คำที่แสดงการกระทำ แล้วก็สรุปค่ะ มาดูในส่วนของคำกันก่อนนะคะ กระต่าย มีส่วนขยายไหมคะ ไม่มี มีคำที่แสดงการกระทำไหมคะ ไม่มี ข้อสรุปจึงกระต่ายจึงเป็นคำค่ะ ต่อมาสองคำว่ากระต่าย มีคำกระมีคำขยายว่าตัวใหญ่ ไม่มีคำที่แสดงการกระทำ ดังนั้นคำว่ากระต่ายตัวใหญ่จึงเป็นกลุ่มคำค่ะ ต่อมาข้อที่สาม กระต่าย ไม่มีคำขยาย แต่มีคำที่แสดงอาการ มีแสดงการกระทำก็คือกระโดด ข้อสรุปจึง เป็นประโยคเพราะว่ากระต่ายกระโดดนะคะ ทำให้เห็นว่าใครทำอะไรค่ะ ต่อมา สี่ กระต่าย มีคำขยายว่าตัวโต มีคำที่แสดงการกระทำว่ากระโดด ดังนั้น กระต่ายตัวใหญ่กระโดด จึงมีข้อสรุปว่าเป็นประโยคนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตให้ดีๆนะคะ เพราะว่าการที่จะเป็นประโยคได้ก็คือมีการนำคำสองคำขึ้นไปมาเรียงกัน แล้วจะต้องรู้ว่าใครทำอะไรนะคะ ต่อมานักเรียนช่วยกันอ่านประโยคและสังเกตประโยคพร้อมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมีตารางมาให้อีกแล้วนะคะ ตารางก็จะแสดงมีสามช่องค่ะ มีใครทำอะไร อย่างไร อย่างไรตรงนี้เป็นคำกระยะขยายนะคะ มาดู อย่างแรกกันเลยนะคะ ก็คือใครคือลิง ทำอะไรคือร้อง ร้องยังไงคะ เจี๊ยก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  ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกนั่นเองค่ะ ต่อมาน้อง ทำอะไร เดิน เดินอย่างไรคะ เดินช้า มาเรียงเป็นประโยคก็คือ น้องเดินช้าค่ะ ต่อมา ใคร หมี ทำอะไร นอนหลับ อย่างไร อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ก็คือหมีนอนหลับอย่างมีความสุข ทั้งสาม ช่องนะคะที่เราได้อ่านไป แล้วก็ได้แจกแจงว่าใครทำอะไรอย่างไรไปแล้ว ทั้งสามนี้เป็นประโยคทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ลิง ร้อง เจี๊ยกเจี๊ยก น้อง เดิน ช้า หมี นอนหลับอย่างมีความสุขค่ะ สรุปนะคะ ประโยคจะมีการจะมีคำมาเรียงต่อกัน และคำเหล่านั้นจะต้องบอกว่าใครทำอะไรค่ะ การนำประโยคมาเรียงต่อกันตามลำดับเหตุการณ์จะทำให้เกิดข้อความที่มีความหมาย ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ เช้าวันเสาร์แม่ทำอาหาร ประโยคที่สองค่ะ แตงช่วยแม่ล้างผัก ประโยคที่สามค่ะ พี่โต้ง ช่วยแม่ จัดโต๊ะอาหารค่ะ ทุกคน รับประทานอาหารอย่างมีความสุขค่ะ นักเรียนฝึกอ่านประโยคในชีวิตประจำวันกันนะคะ ไปอ่านกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ ฉันตื่นแต่เช้า ประโยคที่สองค่ะ เขาแบ่งขนมให้ฉัน ประโยคที่สามค่ะ พี่ช่วยพ่อล้างรถ ประโยคที่สี่ค่ะ พวกเขาช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน ประโยคสุดท้ายค่ะ คุณยายทำอาหารเช้าให้พวกเรารับประทานก่อนไปโรงเรียนค่ะ จะเห็นได้ว่าแต่ละประโยคนะคะก็จะมีการบอกว่าใครทำอะไร เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูมารยาทในการเขียนกันค่ะ นักเรียนปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทในการเขียนหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การเขียนที่ดีควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง เขียนให้อ่านง่าย สอง เมื่อเขียนผิดให้ใช้ยางลบ ลบให้สะอาด สาม ใช้ใช้ถ้อยคำไพเราะในการเขียน สี่ ไม่ขีดเขียนกำแพง ผนัง เครื่องใช้ต่างๆ ทั้งที่บ้าน โรงเรียน สถานที่สาธารณะต่างๆค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูพี่เล็กก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในหน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบเก้า การแต่งประโยคในหนังสือชุดแบบชุดกิจกรรมนะคะ ก็คือหน้าที่ สองร้อยสิบเอ็ด และ สองร้อยสิบสอง กันนะคะ ให้นักเรียนทบทวนบทเรียน ตั้งใจทำ ฝึกอ่านหนังสือเยอะๆ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดที่สำคัญเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนทั่วไป การเขียนการบ้าน หรือแม้แต่การแต่งประโยค การเขียนประโยค เวลาที่เราเขียนผิดต้องทำอย่างไรคะ เราก็จะต้องลบให้สะอาดก่อนเขียนใหม่ทุกครั้ง และอย่าลืมเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดอย่างสวยงามค่ะ และในวันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบเก้า การแต่งประโยค คุณครูพี่เล็กขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย